กราบคารวะพระอาจารย์ปรเมศที่เคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทุกท่าน อาตมาชื่อพระประเสริฐอภิวโร มาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร จะมาแชร์ประสบการณ์ในการฉันพลูคาวตรีผลาในครั้งนี้ เพื่อแชร์ประสบการณ์ในการต้านโควิด โควิดสิบเก้า ที่เราพบเจอกันในบัดนี้ เพราะว่าแต่ก่อนนี้หลวงพี่เองก็ไอเป็นประจำ เจ็บคอแล้วก็มีเสมหะ พอเกิดโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมาก็ลองลองฉันดู ฉันว่ามันเป็นยังไง มันต้านได้ไหม พอได้เริ่มฉัน สามวันแรกรู้สึกว่าอาการไอและจามบ่อยๆหาย มีอาการดีขึ้น แล้วก็ได้นั่งสมาธิได้มากขึ้น มีความสดชื่นในการนั่งสมาธิ ไม่เพลีย ได้ทุกวัน การฉันพลูคาวตรีผลานี้ทำให้ร่างกายนี้มีความสดชื่นแข็งแรง ปัสสาวะก็ใสแล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น
ปริมาณที่พระประเสริฐฉันต่อวัน
ปริมาณที่ฉันก็ประมาณสามฝาต่อครั้ง ผสมน้ำครึ่งแก้ว แล้วก็ตามน้ำเปล่าอีกครึ่งแก้ว ดื่มเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ก่อนนอน จากการที่ตื่นตีสี่กับเปลี่ยนเวลาตื่น จำวัดประมาณสี่ทุ่ม ตื่นตีสี่ ตอนหลังเปลี่ยนเวลาตื่น นอนสี่ทุ่ม ตื่นเที่ยงคืน แล้วก็นั่งสมาธิไปถึงเช้าเลย ทำประมาณเดือนเศษแล้ว
นอกจากพระประเสริฐแล้วเห็นว่ายังมีพระรังสรรค์
นอกจากที่หลวงพี่ฉันแล้วมีพระน้องที่ศูนย์ที่พระรังสรรค์ทำงานช่วยงานศูนย์ ก็ไอเหมือนกัน มีความอ่อนเพลีย ได้ฉันตาม ก็มีผลดีในการดื่มพลูคาวตรีผลานี้ทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรง และก็อาการไอก็ลดลง และมีอีกท่านหนึ่งเป็นโยม ชื่อครูเก๋ อยู่ที่ที่ศูนย์มาช่วยงานศูนย์เป็นครู ก็มีความอ่อนเพลียเหมือนกันได้ทานพลูคาวตรีผลา ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีความสดชื่นไม่อ่อนเพลีย ทำให้ ช่วยงานศูนย์ได้อย่างคล่องตัว ก็ขอเชิญชวน ญาติโยมและสาธุชนทุกท่าน และเพื่อนสาธมิก มาฉันพลูคาวตรีผลาเพื่อความแข็งแรง เพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาไปทั่วโลก โดยพร้อมเพรียงกัน ขอเจริญพร